เราได้ยินชื่อว่าโลภะโทสะโมหะ กันมาแล้วก็จริงแต่อาจจะไม่เข้าใจ จนถึงกับว่า เกลียดมัน ไม่จะเป็นประเภทโลภะหรือราคะทำให้คนนั้นรู้สึกสบายอร่อยแต่มันก็กัดเอา มันทำให้เป็นทุกข์เหมือนกัน ถ้ามีความยึดถือแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั้น ไอ้ของยิ่งน่ารักก็ยิ่งยึดถือ ยิ่งรักก็ยิ่งยึดถือ ยิ่งยึดถือมันก็ยิ่งเป็นทุกข์ ของน่าโกรธน่าเกลียดน่าชังมันก็ยึดถือไปในทางตรงกันข้ามคือยึดถือว่าไม่น่ารักยึดถือว่าเป็นศัตรู ก็เลยเกิดความทุกข์เพราะความโกรธความเกลียดความกลัว อันหนึ่งมีความทุกข์เพราะความรักความพอใจความหึงหวงความ อิจฉาริษยาความตระหนี่ทีเหนียวอะไรต่างๆมันก็เกิดทุกข์ไปแบบที่มันรัก ส่วนอันนี้มันเกิดความทุกข์ไปในแบบที่มันไม่รัก ส่วนโมหะนี่มันมืดทำให้ทำอะไรไม่ถูกมันตัดสินใจไม่ได้ ความสงสัยมันก็รบกวน เราก็มักจะเป็นโรคประสาทกันเพราะไอ้ตัวที่สาม คือไม่รู้อะไรตามที่เป็นจริงแล้วมันก็วิตกกังวลระแวงอาลัยอาวรณ์อยู่นั่น ได้เป็นโรคประสาทกันเพราะไอ้กิเลสตัวที่สามนี่มากกว่า แต่มันเนื่องกันนะ เพราะไอ้กิเลสตัวที่สามคือไม่รู้เนี่ยมันทำให้รัก เพราะโง่มันจึงไปรักเขา แล้วก็เพราะโง่มันจึงไปโกรธไปเกลียดเขา นี่ตัวที่สามเป็นเหตุ ให้เกิดยุ่งยากลำบากกว้างขวางกว่า ถ้าเราไม่พูดอย่างนี้เราพูดแค่ว่าไอ้ทั้งสามตัวนี้มาจากความโง่ก็ได้มาจากอวิชชา ทำให้ยึดมั่นถือมั่นแล้วจึงเกิดความโลภจึงเกิดความโกรธจึงเกิดความหลง ไม่จะเรียกชื่อผิดแปลกกันแต่เรื่องมันก็เรื่องเดียวกันคือเพราะความโง่เพราะความไม่รู้ จึงได้แต่หลงรักไอ้ที่มันน่ารักที่มันหลอกให้รัก ความจริงมันไม่มีอะไรที่น่ารัก ที่ไปรักก็เพราะมันโง่ ที่มันมาให้โกรธให้เกลียดหรือโกรธเกลียดกันตามที่อบรมให้โกรธให้เกลียดนั่นก็คือความโง่จึงไปโกรธไปเกลียด มันไปกลัว หรือความหลง มันก็หลงรักหลงเกลียดอีกเหมือนกัน วนเวียนอยู่ในเรื่องรักเรื่องเกลียดเรื่องโกรธเรื่องกลัวเหมือนกัน นี่ขอให้จับใจความสำคัญให้ได้ว่าถ้ามันโง่ มันจะต้องเกิดกิเลส มันคือไปใช่ยึดถือว่านี่น่ารักยึดถือว่านี่ไม่น่ารัก ยึดถือว่านี่น่าสนใจน่าสงสัยน่าทึ่ง น่าค้นคว้าที่เป็นต้น ท่านจึงมี ความยึดถือ ที่แยกออกได้เป็นสองอย่างคือยึดถือสำหรับรักยึดถือสำหรับเกลียด ถ้าอย่ายึดถือก็ไม่มีเรื่องที่ต้องรักหรือต้องเกลียด มันก็สบายดี มันอยู่ในระหว่างกลางอย่าไปรักและอย่าไปเกลียดอยู่ตรงกลาง นั่นแหละสบายที่สุดจุดว่างมันอยู่ที่ตรงนั้นแหละสบายที่สุด เอียงไปทางนั้นก็รักก็ลุกเป็นไฟไปตามนั่นความรักเอียงไปทางนี้ก็โกรธเกลียดลุกเป็นไฟตามแบบของความโกรธความเกลียด เป็นทุกข์ทั้งนั้น เมื่อได้ ก็เป็นทุกข์ อย่างได้ เมื่อเสียก็เป็นทุกข์อย่างเสีย ได้มาเป็นของรักมันก็รักก็หลงรักก็เป็นไฟเพราะความรักนอนไม่หลับกัน ที่ไม่ได้ หรือได้มาอย่างเป็นของที่ไม่น่ารัก มันก็นอนไม่หลับเหมือนกัน อย่าให้มีรักอย่าให้มีไม่รัก อย่าให้มีได้อย่าให้มีเสีย ทั้งได้ทั้งเสียล้วนแต่อัปรี ถ้าเราไปหลงยินดีเมื่อได้มันก็กัดเอา ไปหลงโกรธเมื่อไม่ได้มันก็กัดเอา ได้มาก็กัดเอาเสียไปก็กัดเอาแต่ทั้งได้ทั้งเสียล้วนแต่อัปรี เมื่อมีกำไรมันก็ยินดีหลงรัก มันก็ กัดเอาเมื่อขาดทุนมันไม่ชอบใจมันก็โกรธมันก็กัดเอา ทั้งได้และทั้งเสียทั้งกำไรและทั้งขาดทุนมันตัดทั้งนั้น มันอยู่ตรงกลางๆอ่ะอย่ามีได้มีเสียอย่ามีแพ้อย่ามีชนะ อย่าดีอย่าชั่วอย่าบุญอย่าบาปอย่าสุขอย่าทุกข์เนี่ยตรงนั้นน่ะที่ว่างระหว่างกลาง เป็นจุดที่เย็นที่สุดสบายที่สุด เพราะไม่ใช่กิเลส เอียงไปทางรักก็เป็นกิเลสเอียงไปทางไม่รักก็เป็นกิเลสเอียงไปทาง ไม่รู้ก็เป็นกิเลสอยู่ตรงกลางๆอย่าเอียงไปทางไหน นี่คือเรื่องของกิเลส แล้วของสกปรก เข้าไปในใจเกิดขึ้นในใจทำใจสกปรก ก็มืดมัวก็โง่ มันก็สร้างแต่เรื่องความทุกข์ เมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัสผิวหนังใจได้ คิดนึกอารมณ์อะไรก็ระวังให้ดี เลยเกิดความโง่หลงรักอะไรหรือหลงเกลียดอะไร มันอย่างนี้เองมันเท่านี้เอง รูปสวยน่ารัก แค่นี้เองไม่น่ารักก็ไม่ก็แค่นี้เองเท่านี้เองเช่นนี้เอง ก็เรียกมันเช่นนี้เอง ไปรักให้มันบ้าไปโกรธไปเกลียดให้มันบ้า มันเช่นนี้เองมันเช่นนี้เองหัวใจธรรมะ ธรรมะมีหัวใจอยู่ที่ว่ามันเช่นนั่นเองเว้ย อย่าไปหลงรักอย่าไปหลงเกลียดอย่าไปหลงอะไรกับมัน ก็ไม่มีกิเลส ก็เกลี้ยงก็สะอาดก็สบายก็หยุดก็เย็นก็เป็นอิสระ มันก็สกปรกมาหุ้มห่อแล้วมันก็หมดแล้วมันไม่เป็นอิสระแล้ว กิเลสมันก็ทำไปตามหน้าของกิเลส ก็เรียกว่าร้อนตรงนั้นแหละ ราคะรักมันก็ร้อนโทสะไม่รักโกรธหรือเกลียดมันก็ร้อน ไอ้โมหะไม่รู้อะไรเป็นอะไรมันก็ร้อน ของร้อน ในใจ มีอยู่ไฟสามชนิดนี้ ในข้างนอกก็มีไฟที่ ก่อขึ้นโดยไม้ฟืนโดยน้ำมันโดยไฟอะไรมันไฟข้างนอก ก็เป็นเรื่องข้างนอกเป็นเรื่องวัตถุสิ่งของ มันก็เผากันแต่วัตถุสิ่งของมันเผาใจใครไม่ได้ ไฟข้างนอกมันเผาสิ่งของไปแต่ว่าไฟข้างในมันเผาใจเลย ใจมันก็ร้อนเพราะราคะเพราะโทสะเพราะโมหะ นี่อย่าลืมนะว่าเอา ธรรมะเอาคำชาวบ้านไปใช้นะ ที่ว่าราคะเป็นไฟโทสะเป็นไฟโมหะเป็นไฟคำว่าไฟนี่ยืมไปจากชาวบ้าน ที่ก็มีพูดกันอยู่แล้วว่าไฟไฟ เดี๋ยวนี้แม้ว่าเรามีไฟ เผาอยู่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นไฟ แล้วเราก็รักไฟนั่นแหละ เราก็จะวิ่งเข้าไปหากองไฟ เราร้อนอยู่ในความรักเราก็วิ่งเข้าไปหาความรักให้มันหนักเข้าไปอีก คนไฟมันไหม้หัวไหม้ตัวอยู่แล้วมันคิดว่าจะดับไฟแล้วมันก็วิ่งเข้าไปในกองไฟเลย มันโง่เท่าไรคิดดู นี่เพราะมันไม่รู้นี่ว่านี่คืออะไร มันก็ดับไม่ได้ ดับเข้าไปหาให้มันมากขึ้นไปอีก เราจะ ต้องรู้กันเสียทีว่านี่คือกิเลส มีอย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างนี้ในหมู่มนุษย์ ก็ทำให้มนุษย์ร้อนและเป็นทุกข์ตลอดชีวิต หรือจนกว่าจะดับมันจะได้